สวัสดีค่ะเอิงนะคะ วันนี้มาทำคลิปค่ะ ต้องบอกว่าเป็น Special อี พี ของการทำคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายคนพูดถึงเรื่องของโรคฝีดาษลิงกันเยอะ ไปหาข้อมูลไปอ่านนู่นนี่นั่นมาประมาณสักแบบ สามถึงสี่ วัน แล้วก็โทรหารุ่นพี่โทรหาเพื่อน ได้คำตอบมาค่อนข้างที่จะครบถ้วน ก็เลยอยากจะรวบรวมเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงของโรคฝีดาษลิงค่ะ อย่างเช่นข้อแรก ฝีดาษลิงกับฝีดาษคนต่างกันยังไง ความรุนแรงของโรคมากน้อยขนาดไหน การติดต่อมันติดง่ายไหม แล้วมันติดทางไหน รวมถึงเรื่องของการปลูกฝีเป็นฝีที่ป้องกันฝีดาษจริงหรือเปล่า จะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลย แต่ว่าเอิงต้องบอกก่อนค่ะว่าเอิงไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของโรคติดต่อการติดเชื้อใดๆ ข้อมูลเหล่านี้เอิงหามาจากหลายเพจแล้วก็หลายซอสนะคะ แต่ว่ามีสองซอสที่สำคัญ เป็นคุณหมอสองท่านที่มาให้ข้อมูล ท่านแรกคือแพทย์หญิงเบญจวรรณสกุลรุจิราภาค่ะ ท่านที่สองเป็นรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงจรัสศรีลียาพันธ์ เอามาจากสองเพจค่ะ One Slide ไอ ดี แล้วก็ครบเครื่องเรื่องผิวหนังโดยสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตคุณหมอทั้งสองท่านแล้วก็เพจทั้งสองเพจนะคะอ่ะมาเริ่มต้นค่ะคำถามแรก ฝีดาษคนกับฝีดาษลิงต่างกันยังไง มีสี่ข้อด้วยกันที่ต่างกัน อย่างแรกคือความรุนแรง ความรุนแรงของฝีดาษคนอัตราการเสียชีวิตประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าฝีดาษลิงเนี่ย หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ สายพันธุ์คองโกเนี่ยอัตราการเสียชีวิตสูงคือ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกสายพันธุ์หนึ่งคือเวสต์แอฟริกาอัตราการเสียชีวิตจะต่ำกว่าคือประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองค่ะ แตกต่างกันคือถ้าเกิดเป็นฝีดาษคนจะติดจากคนสู่คน แต่ว่าฝีดาษลิงเนี่ยมันเป็นเชื้อที่เกิดขึ้นในสัตว์ แต่ว่าสามารถติดจากสัตว์สู่คน แล้วคนก็ติดสู่คนได้ เพราะฉะนั้นฝีดาษคนองค์การอนามัยโลกเขาออกมาประกาศว่ามันหมดสิ้นไปจากโลกแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ เราก็เลยไม่ได้รับการฉีดวัคซีนตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมา ส่วนในสัตว์ค่ะ มันจะมีการระบาดเป็นพักๆ แล้วก็ต้องบอกว่าฝีดาษลิงเนี่ยมันเป็นโรคประจำถิ่นของทวีปแอฟริกากลางกับแอฟริกาตะวันตก ก็จะมีการระบาดเป็นพักๆนะคะ ต่อมาข้อที่สามคือการติดต่อที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นฝีดาษคน ส่วนใหญ่จะเกิดการติดต่อจากทางการหายใจจากฝอยละอองทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นฝีดาษลิง ส่วนใหญ่จะเกิดจากการสัมผัส สัมผัสสารคัดหลั่งอย่างเช่นแผลนะคะ เวลาแผลที่เกิดตามตัวมีสารคัดหลั่ง มันก็สามารถติดจากสารคัดหลั่งได้จาก close contact ส่วนน้อยจะเกิดการติดต่อจากการหายใจจากละอองขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากอนามัยยังสามารถป้องกันโรคฝีดาษลิงได้ นะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ เรื่องของอาการ ฝีดาษลิงจะมีอาการแบ่งเป็นสองระยะนะคะ ระยะแรกก็คือจะเป็นการติดเชื้อไวรัสทั่วๆไป ก็จะมีอาการแบบทั่วทั้งร่างกายค่ะ อย่างเช่น มีไข้ปวดหัวปวดหลังมีไอ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นฝีดาษลิง สิ่งที่แตกต่างจากฝีดาษคนก็จะคือมีต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอโตเยอะกว่า อันนี้คือเจอได้เยอะกว่า แล้วก็หลังจากที่มีอาการไข้ค่ะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสาม วัน ผื่นจะเริ่มขึ้น ผื่นจะอยู่นาน สองถึงสี่ สัปดาห์ คือเกือบหนึ่งเดือนนะคะ ผื่นจะขึ้นหลังจากมีไข้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ผื่นขึ้นเนี่ยเริ่มต้นจะเป็นตุ่มแดงก่อน หลังจากนั้นจะเป็นตุ่มน้ำใส ตุ่มน้ำใสเสร็จปุ๊บจะเป็นตุ่มหนอง แล้วก็แห้ง แล้วก็หลุดออกมาเป็นสะเก็ด ถามว่ามันแตกต่างจากอีสุกอีใสไหมหรือว่าสุกใสนะคะ แตกต่างจากสุกใสไหมมันแตกต่างตั้งแต่สายพันธุ์ของไวรัส คือเชื้อคนละสายพันธุ์กัน แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสุกใสอะค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าตุ่มน้ำมันจะตื้นกว่า ตุ่มน้ำไม่ลึก เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการเป็นตุ่มมันจะสั้นกว่า คือมันเป็นเสร็จปุ๊บส่วนใหญ่จะเป็นตุ่มน้ำ เป็นตุ่มหนองนิดหน่อยแล้วมันก็จะแตกละ ถ้าเป็นสุกใสนะคะ จะเป็นตัวออกข้างนอก แต่ถ้าเกิดเป็นฝีดาษลิงจะเกิดขึ้นบริเวณนอกร่มผ้ามากกว่าในร่มผ้า ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณหน้าแล้วก็แขนขาแล้วค่อยเข้าไปที่ตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแผลเป็นนะคะ แผลเป็นก็จะเยอะกว่าสุกใส เพราะว่าชั้นที่เกิดตุ่มเนี่ยมันลึกกว่า เวลาที่ไม่จำเป็นต้องมีการติดเชื้อทับซ้อนก็สามารถทำให้เกิดแผลเป็นได้ แล้วมันก็เป็นบริเวณหน้าบริเวณที่คนเห็นด้วยนอกร่มผ้า ถามว่าระยะฟักตัวเวลาที่เรารับเชื้อระยะฟักตัวนานไหม นานนะคะ ระยะฟักตัวประมาณ ห้าถึงยี่สิบเอ็ด วัน แต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ การแพร่เชื้อช่วงที่ฟักตัวไม่ค่อยจะแพร่เชื้อ การแพร่เชื้อส่วนใหญ่จะเริ่มเมื่อมีอาการ อย่างเช่นเริ่มมีอาการไข้ไอปวดหัวเนี่ยจะเริ่มมีระยะแพร่เชื้อจะเริ่มช่วงนี้นะคะต่อมาอีกคำถามหนึ่งค่ะที่หลายคนน่าจะตั้งข้อสงสัยกันก็คือ แล้วแบบนี้เนี่ยฝีดาษลิงมันมาแล้ว ฝีดาษคนที่เขาบอกว่ามันหมดไปจากโลกแล้ว มันจะมีสิทธิ์กลับมาหรือเปล่า หรือว่าฝีดาษลิงมันมีสิทธิ์ที่จะกลายพันธุ์เป็นฝีดาษคนไหม ก็ต้องบอกว่าฝีดาษลิงไม่กลายพันธุ์เป็นฝีดาษคนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เชื้อฝีดาษคนที่เขาบอกว่ามันหมดไปจากโลกแล้วอะมันหมดไปจริงๆไหม ก็ต้องบอกว่าไม่จริง มีอยู่สองประเทศในห้องแลบค่ะที่ยังเก็บเชื้อของฝีดาษคนเอาไว้ ที่แรกอยู่ที่อเมริกา ที่ที่สองอยู่ที่รัสเซีย ถามว่าทำไมเขาถึงยังต้องเก็บเชื้อของฝีดาษคนเอาไว้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีการก่อการร้ายหรือว่าการใช้อาวุธชีวภาพที่มาจากพวกเชื้อพวกนี้เมื่อไหร่นะคะ เขาก็ต้องมีการเก็บตัวเชื้อเอาไว้เพื่อที่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบวันร้ายคืนร้ายเกิดมีการแบบต่อสู้กันโดยอาวุธชีวภาพโดยใช้เชื้อเหล่านี้ เขาก็จะได้สามารถผลิตวัคซีนออกมาได้ทันนะคะ ส่วนเรื่องการรักษาค่ะ ส่วนใหญ่รักษาตามอาการมีไข้ก็ทานยาลดไข้ทานยาแก้ปวด มียาให้ใช้ค่ะแต่ว่ายานี้เป็นยาที่ใช้ในการรักษาโรคฝีดาษในคน เพราะฉะนั้นเนี่ยยายังไม่มีข้อมูลในการใช้ในการรักษาโรคฝีดาษลิง ประสิทธิภาพของยาตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นณเบื้องต้นตอนนี้รักษาตามอาการค่ะ แล้วก็แยกตัวคนไข้ เพราะว่าอย่างที่เอิงบอก โรคฝีดาษลิงส่วนใหญ่ติดต่อโดยการสัมผัสใกล้ชิด ไม่ได้ติดต่อจากการหายใจนะคะ จากละอองฝอยขนาดเล็ก ถามว่าต้องแยกคนไข้นานขนาดไหนนะคะ ถึงจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันได้ แยกคนไข้ตั้งแต่เริ่มมีอาการเลยค่ะ เริ่มมีไข้ เริ่มมีผื่น แยกไปจนตุ่มแห้ง ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งเดือน คำถามต่อมาค่ะ มีวัคซีนไหมในการป้องกันโรคฝีดาษลิง มีวัคซีนนะคะ ไล่ generation วัคซีน วัคซีนรุ่นแรกค่ะ อันนี้คือพูดถึงฝีดาษโดยรวมนะคะ รุ่นแรกเลิกผลิตไปแล้ว รุ่นที่สองค่ะ เป็นวัคซีนที่ใช้ในการป้องกันฝีดาษในคน แต่หลังจากที่ใช้วัคซีนไปค่ะ พบว่าใน หนึ่งพัน คนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคฝีดาษ ห้าจุดเจ็ด คนเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แล้วก็ถ้าเกิดฉีดในคนที่ภูมิต่ำหรือว่าอายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี เชื้อเนี่ยมีสิทธิ์เพิ่มจำนวนจนเป็นอันตราย อย่างเช่นเชื้อเข้าสมองทำให้เกิดโรคสมองอักเสบ แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นวัคซีนสำหรับฝีดาษในคนรุ่นที่สองจะใช้เฉพาะกับเจ้าหน้าที่ในห้องแลบหรือว่าทหารที่กำลังจะไปรบในโซนที่เกิดสงคราม เพราะว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเจอกับอาวุธชีวภาพนะคะ ต่อมาค่ะวัคซีนรุ่นที่สามเพิ่งได้รับการอนุมัติไปเมื่อสามปีที่ผ่านมา โดยวัคซีนนี้เป็นวัคซีนที่เป็นไวรัสที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้ในตัวของคน คือต้องเล่าให้ฟังว่าเดิมค่ะการฉีดวัคซีนโรคฝีดาษเนี่ยมันจะเป็นเข็มค่ะแล้วก็จิ้มเหมือนเป็นการปลูกฝีแล้วเชื้อเนี่ยจะไปเพิ่มปริมาณทำให้เกิดแผลใช่ไหมคะเกิดฝี แต่ว่าวัคซีนรุ่นใหม่ที่ผลิตมาที่เพิ่งได้รับการอนุมัติเนี่ยเป็นการฉีดใต้ผิวหนังแล้วก็ไม่เกิดแผลไม่มีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงแต่ข้อเสียก็คือไม่มียาตอนนี้เรายังไม่มีวัคซีนใช้นะคะเขาใช้สำหรับคนที่แบบ เป็น close contact คือใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานใกล้ชิดกับโรคเหล่านี้เท่านั้นแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะข้อนี้นะคะที่หลายคนเข้าใจผิดรวมถึงเอิงด้วยก็คือเรื่องของการปลูกฝีอย่างที่เอิงบอกไปค่ะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาออกมาประกาศว่าโรคฝีดาษได้หมดไปจากโลกนี้แล้วเขาก็เลยยกเลิกการฉีดวัคซีนป้องกันโรคฝีดาษแล้วก็เก็บวัคซีนไปหมดคือไม่มีการใช้วัคซีนแล้วแต่ทีนี้ค่ะเวลาที่เราไปดูที่แขนเนี่ยช่วงแรกเอิงก็ยังแบบเอ๊ะทำไมแขนเราอะเราเกิดเอิงไม่ได้เกิดปีสองสามนะคะเอิงเกิดหลังปีสองสาม แขนเอิงยังมีแผลเป็นอยู่เลยอะ หนึ่งรู บางคนมีที่ต้นแขนบางคนมีที่ก้นนะคะมีอยู่หนึ่งรูแล้วเขาก็เรียกว่าการปลูกฝีเอิงก็เลยคิดว่าเอ้ยเอิงปลูกฝีป้องกันโรคฝีดาษแล้วจริงๆไม่ใช่นะคะสิ่งที่คุณปลูกค่ะเขาเรียกปลูกฝีก็จริงแต่ว่าเป็นวัคซีน บี ซี จี ที่เอาไว้ใช้ปลูกฝีเพื่อที่จะป้องกันโรควัณโรคไม่ใช่โรคฝีดาษเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับการปลูกฝีหลังปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบสาม ที่มีรูเดียวนะคะ มีแผลเป็นแผลเดียว เป็นวัคซีนป้องกันวัณโรค ถ้าเกิดสมมติว่าไปดูภาพในอินเทอร์เน็ตนะคะ คนที่เกิดก่อนปี สองสามอ่ะเขาจะมีสองแผล ถ้าเป็นการปลูกฝีป้องกันวัณโรคที่ยังฉีดจนถึงตอนนี้นะคะ แผลข้างในอ่ะจะเรียบ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นวัคซีนที่เอาไว้ป้องกันโรคฝีดาษข้างในจะเป็นรอยเหมือนจึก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 เป็นเข็ม เพราะมันคือตอนที่ปลูกเนี่ยเขาใช้เหมือนเข็มอะที่ข้างในแล้วปักลงไปเพื่อที่จะเอาเชื้อเข้าไปอ่ะอันนี้ลองไปดูแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะอันนี้สำคัญที่เขาแชร์กันว่าคนที่ได้รับวัคซีนหรือว่าปลูกฝีป้องกันโรคฝีดาษสำหรับคนนะคะจะสามารถป้องกันฝีดาษลิงได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันตัวเลขเป๊ะๆเท่านี้ไหมคำตอบคือไม่นะคะปกติแล้วอะค่ะวัคซีนเนี่ยมันต้องได้รับการ boost วัคซีนป้องกันโรคฝีดาษค่ะถ้าเกิดฉีดถ้าเกิดเป็น generation ที่สามนะคะจะได้รับการ boost ทุกสองปี gen สองจะได้รับการ boost ทุกสามปีถ้าเกิดสมมติว่านับค่ะจากการฉีดครั้งล่าสุดไปสามถึงสิบแปดถึงสิบเก้าปีอัตราในการป้องกันการติดโรคก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเกินยี่สิบปีไปแล้วเนี่ย เราไม่รู้ว่าความจำได้ของร่างกายค่ะมันเยอะขนาดไหนการตอบสนองเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดเราฉีดไปเกินยี่สิบปีแล้วเนี่ยมันอาจจะสามารถลดอัตราการติดได้แต่ว่าถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมอาจจะไม่ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอัตราการติดจะเท่ากับคนที่ยังไม่เคยฉีดไหมก็ต้องบอกว่าไม่เพราะว่าเราเคยมีภูมิแล้วร่างกายจำได้แล้วนะคะทีเนี้ยย้อนกลับไปมันก็มีคำถามค่ะว่าเอ๊ะสัตว์รังโรคหรือว่า reservoir host เนี่ยมันคือลิงหรือเปล่าแต่สุดท้ายเขาก็บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ลิงมันอาจจะเป็นสัตว์ฟันแทะอย่างเช่นกระรอกกระต่ายเป็นต้นเพราะว่าต้องเล่าค่ะว่าสัตว์รังโรคหรือว่า reservoir host เนี่ยคำนิยามของเขาก็คือว่าจะเป็นสัตว์ที่เวลาที่รับเชื้อมาค่ะเชื้อเนี่ยจะมาอยู่ในร่างกายของเขาเพิ่มจำนวนได้แล้วก็ติดไปสู่คนอื่นได้แต่ว่าโรคนั้นอ่ะมันต้องไม่ทำให้สัตว์ชนิดนั้นป่วยหรือว่าเป็นโรค ถึงจะเรียกว่า reservoir host แต่เขามีการไปเก็บข้อมูลว่าลิงที่ได้รับเชื้อตัวนี้ค่ะมันป่วยทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นเขาเลยเชื่อว่าลิงจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่สัตว์รังโรคแต่อาจจะเป็นสัตว์ฟันแทะหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างหากที่เป็นสัตว์รังโรคแต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะถามว่าทำไมเขาถึงเชื่อว่าเป็นสัตว์ฟันแทะที่เป็นสัตว์รังโรคเพราะว่าย้อนกลับไปค่ะปี สองพันสาม ปี สองพันสาม ที่อเมริกาเนี่ยมีการระบาดเพราะว่ามีคนที่ติดเชื้อสี่สิบเจ็ด คนที่อเมริกา ซึ่งพอย้อนกลับไปค่ะ สี่สิบเจ็ด คนที่เป็นฝีดาษลิงเนี่ยเขาเลี้ยงสัตว์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Prairie Dog แล้วก็แบบไปทำความสะอาดกรงหรือว่าบางคนก็โดน Prairie Dog กัดโดน Prairie Dog ข่วนเป็นต้นนะคะ แล้วเขาก็ track ย้อนกลับไปอีก ก็เจอว่า Prairie Dog ล็อตเนี้ยตอนที่มันส่งมาค่ะ มันเคยถูกขังอยู่ใกล้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่นำเข้าจากแอฟริกา เขาก็เลย track ค่ะย้อนกลับไปต่อไปตรวจสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่นำเข้าจากแอฟริกานะคะที่อยู่กรงข้างๆ ปรากฏว่าก็เจอเชื้อฝีดาษลิงอยู่ เขาก็เลยเชื่อว่า ฝีดาษลิงเนี่ยอาจจะเกิดมาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็มันไปติดต่อกับสัตว์ฟันแทะได้สัตว์ฟันแทะอาจจะเป็นรังโรคแต่สุดท้ายค่ะก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลับมาค่ะเรื่องของการป้องกันวิธีการแรกเลยก็คืออย่าเพิ่งไปยุ่งกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ฟันแทะนะคะหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปแบบไปจับไปเล่นแล้วค่ะให้ล้างมือล้างมือด้วยสบู่หรือว่าหรือว่าเจลแอลกอฮอล์เพราะว่าเจลแอลกอฮอล์สามารถฆ่าเชื้อได้อย่างที่สองค่ะถ้าเกิดไปเจอคนที่มีแบบตุ่มหนองตุ่มต่างๆนะคะให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสเนาะเพราะอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่จะติดจาก close contact แต่ต้องต้องระวังมากกว่านั้นถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่อยู่บ้านเดียวกันนะคะเพราะว่าพวกสารคัดหลั่งต่างๆอะค่ะที่อยู่บริเวณตัวมันติดตามแบบผ้าห่มผ้าเช็ดตัวปลอกหมอนใดๆนะคะถ้าเกิดใช้ร่วมกันก็มีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อเพราะฉะนั้นแยกค่ะแยกผู้ป่วยซักผ้าห่มผ้าปูที่นอนต้องซักแยกนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะใส่หน้ากากอนามัยถึงแม้ว่าการติดต่อจะเป็นการติดต่อจาก close contact เป็นส่วนใหญ่แต่ว่าก็ยังมีส่วนที่ติดต่อจากละอองฝอยขนาดใหญ่ การใส่หน้ากากอนามัยก็สามารถช่วยได้นะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะคะว่าฝีดาษลิงระบาดที่ประเทศไทยแต่ถ้าเกิดสงสัยหรือว่าเอ๊ะเอิงเล่ามาอาการแบบค่อนข้างคล้ายๆอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะสิ่งที่คุณควรทำคือโทรค่ะไปที่กรมควบคุมโรคหรือว่าสำนักโรคอุบัติใหม่ที่โรงพยาบาลจุฬาเขาจะมีคนที่แบบสามารถให้คำปรึกษาได้เรื่องนี้เอามาเล่าให้ฟังรวบรวมมาหาข้อมูลมาคือให้ฟังเพื่อที่จะรู้ว่าโอเคมันคือยังไงวิธีการเเกิดจากอะไรวิธีการป้องกันดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างคืออะไรนะคะไม่อยากจะให้ตื่นกลัวกันไม่อยากจะให้แบบตระหนกกันแต่ว่ารู้ไว้เพื่อที่จะเป็นข้อมูลแล้วก็เอาไว้ดูแลตัวเองก็หมดแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาอย่างยาวนานใครที่ชอบคอนเทนต์เราขอฝากเป็นแบบบล็อกเกอร์หน่อยได้ไหมคะใครที่ชอบคอนเทนต์นะคะคลิกไลค์ได้นะคะ SolveGroup เรามี YouTube นะคะ SolveGroup แล้วก็แชร์ได้เนาะเราอันนี้คือเราอย่างที่บอกกันไปค่ะเรารวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะมาเล่าให้ฟัง ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ <laughs>